โรงเรียนอนุบาลชุมพลบุรี ตั้งอยู่หมู่ที่หนึ่ง ตำบลชุมพลบุรี อำเภอชุมพลบุรี จังหวัดสุรินทร์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขต สอง เปิดทำการเรียนการสอนในระดับก่อนประถมศึกษา ถึงระดับประถมศึกษาปีที่ หก ภายใต้การบริหารงานของนางเพชราพรหมตวง ผู้อำนวยการโรงเรียน ปัจจุบันมีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน ยี่สิบ คน มีนักเรียนในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จำนวน สามร้อยสามสิบห้า คน แผนการเปิดเรียนออนไซต์ของโรงเรียนอนุบาลชุมพลบุรี โรงเรียนอนุบาลชุมพลบุรีได้กำหนดมาตรการความปลอดภัยจากการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนาโควิด สิบเก้า โดยทางโรงเรียนได้ประเมินตนเองก่อนเปิดภาคเรียนผ่านระบบไทย Stop COVID Plus นำเสนอต่อคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ผู้บริหาร คณะครูและบุคลากรทางการศึกษาได้รับวัคซีน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และนักเรียนได้รับวัคซีน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สถานศึกษาปฏิบัติตาม หก มาตรการหลัก หก มาตรการเสริม และ เจ็ด มาตรการเข้มงวดดังนี้ หก มาตรการหลัก หนึ่ง เว้นระยะห่างระหว่างบุคคลอย่างน้อย หนึ่งถึงสอง เมตร สอง สวมหน้ากากตลอดเวลาที่อยู่ในสถานศึกษา สาม ล้างมือด้วยสบู่และน้ำนาน ยี่สิบ วินาที หรือใช้เจลแอลกอฮอล์ สี่ คัดกรอง วัดไข้ สังเกตอาการ ซักประวัติเสี่ยงทุกคนก่อนเข้าสถานศึกษา ห้า ลดการแออัด ลดเข้าในพื้นที่เสี่ยง กลุ่มคนจำนวนมาก หก ทำความสะอาด บริเวณพื้นผิวสัมผัส อาทิ ที่จับประตู ลูกบิดประตู ราวบันได เป็นต้น หก มาตรการเสริม เอส เอส อี ที ซี คิว หนึ่ง ดูแลตนเอง ปฏิบัติตามมาตรการอย่างเคร่งครัด สอง ใช้ช้อนกลางส่วนตัวเมื่อต้องกินอาหารร่วมกัน สาม กินอาหารปรุงสุกใหม่ กรณีอาหารเก็บเกิน สอง ชั่วโมง ควรนำมาอุ่นให้ร้อนทั่วถึงก่อนกินอีกครั้ง สี่ ไทยชนะ ลงทะเบียนตามที่รัฐกำหนดด้วยแอปพลิเคชันไทยชนะ หรือลงทะเบียนบันทึกการเข้าออกอย่างชัดเจน ห้า สำรวจตรวจสอบบุคคล นักเรียน และกลุ่มเสี่ยงที่เดินทางมาจากพื้นที่เสี่ยง เพื่อเข้าสู่กระบวนการคัดกรอง หก กักกันตัวเอง สิบสี่ วัน เมื่อเข้าไปสัมผัส หรืออยู่ในพื้นที่เสี่ยงที่มีการแพร่ระบาดของเชื้อโรค เจ็ด มาตรการเข้มงวด หนึ่ง สถานศึกษาผ่านการประเมิน ที เอส ซี Plus และรายงานการติดตามประเมินผลผ่าน เอ็ม โอ อี โควิด สอง ทำกิจกรรมร่วมกันในรูปแบบ Small Bubble และจัดนักเรียนในห้องเรียนปกติไม่เกิน ยี่สิบห้า คน หรือจัดเว้นระยะห่างระหว่างนักเรียนในห้องไม่น้อยกว่า หนึ่งจุดห้า เมตร สาม จัดระบบการให้บริการอาหารสำหรับนักเรียน ครู และบุคลากรในสถานศึกษา ตามหลักมาตรฐานสุขาภิบาลอาหาร และหลักโภชนาการ สี่ จัดการด้านอนามัย สิ่งแวดล้อม ให้ได้ตามแนวปฏิบัติด้านอนามัยสิ่งแวดล้อม ในการป้องกันโรคโควิด ในสถานศึกษาได้แก่ การระบายอากาศภายในอาคาร การทำความสะอาดคุณภาพน้ำดื่มและการจัดการขยะ ห้า ให้นักเรียนที่มีความเสี่ยง แยกกักตัวในสถานศึกษา และมีการซักซ้อมแผนเผชิญเหตุ รองรับการดูแลรักษาเบื้องต้น กรณีนักเรียน ครู หรือบุคลากรในสถานศึกษาที่มีผลการตรวจพบเชื้อโรคโควิด หรือผล เอ ที เค เป็นบวก โดยมีการซักซ้อมอย่างเคร่งครัด หก ควบคุมดูแลการเดินทาง กรณีการเข้าและออกจากสถานศึกษาอย่างเข้มข้น โดยหลีกเลี่ยงการเข้าสัมผัสในพื้นที่ต่างๆ ตลอดเส้นทางการเดินทาง เจ็ด จัดให้มีสคูลพาสสำหรับนักเรียน ครู และบุคลากรในสถานศึกษา ซึ่งประกอบด้วยข้อมูลผลการประเมิน ที เอส ที ผลตรวจ เอ ที เค ภายใน เจ็ด วัน และประวัติการรับวัคซีนตามมาตรการ ขอขอบพระคุณ